ซื้อไม่เอา
เสียหมาเลย
ตอนนี้จัดให้ซะเลยนะครับ
จะให้เลย
จัดมาเท่า
เพลงนั่นอะไร
เพลงนั่นอะไร
วันเพ็ญเดือน
เดี๋ยว
12 น้ำจะนองเต็มเลยพวกเราทั้งหลายได้ยินสนุกกันจริงว่านั่นอะไร
ไปซื้อเหล้าซื้อเหล้า เหล้ากูหมดแล้ว
นั่นว่านั่นอะไร
เพื่อนกูไปไหนเนี่ย
อะไรนั่นอะไรกันแล้วก็เชิญ เอา หมดรอบครับ
อะไรอ่ะ
ลำนานเดี๋ยวขาดทุนวัดครับ
โอ้เดี๋ยวขาดทุนวัด
ครับเดี๋ยวมันกว่าจะแจ้งเดี๋ยวมันจะได้น้อยรอบครับ
เดี๋ยว เอากูฝากเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
เอาส่งผู้ใหญ่บ้านแกคุยเถอะ
เมื่อกี้กูขอเพลงไปแล้วกูยังไม่ได้เต้นเลย
แล้วก็เขามัวเขาเต้นกันแล้วมึงก็มัวเต้นยัดหาอยู่ทั่ว
อ้าว
แบ่งสอง
แล้วจะแหละกูร้องขอยรอบเดียวแจ้งเลยวัดขาดทุนตายเดี๋ยวเฮ้ย
พอดีเหล้ากูหมดพอดี
ไอ้ยังนี้ขอใหม่ก็ได้ครับขอใหม่ขอโทษ
ขอได้ใช่ไหม
ทางคณะกรรมการขออภัยนะครับ
ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับ
งั้นเอาอย่างงี้
เอาไอ้ผีตีนลุงตีนสารอีกคืนไม่เคยได้พกแม่ไปนอนหงาย
เราหกตั้งไหนก็ไปเลียงวัดไอ้หาเอ้ย
แม่พกตรงไหนไปนอนหงายพระประธาน
ใจเย็นพี่แล้วพาไปซื้อ
เดี๋ยวพากูไปซื้อด้วย
ไม่ชีวิตกูฟุกแท้
แม่ไปนอนหงายเพื่อจะหาย้อนหมูเอ้า
กูเองเนี่ยจะขอ
ขออะไรนะ
กูกำมนาถหลานของหลวงลำพองเป็นคนเส้นใหญ่เส้นโตแห่งบ้านทุ่งมากระต่าย
ก็รู้แล้วครับ
ถูกต้องลูกพี่
รอบนี้กูขอเหมา
หมอว่า
เหมาลำคนเดียว คนอื่นเกี่ยวกูเตะ
สุดยอดพี่
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับจำได้ครับ
เพลงอะไรพี่
เอาเพลงเสียงตาหน่อย
เพลงตาเนาะจัดให้ซะเลยวันเพ็ญเดือน
อ้าว
12น้ำจะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วให้มาลำวง
ไปไหม
ลำวงวันลอยกระทง อะไรครับอะไรครับยังไม่จบครับยังไม่จบลำต่อเลยครับ
เดี๋ยว พ่อมึงใช่ไหมฮะมึงใช่ไหม
อะไร
เอาเลยพี่เฮ้ยเฮ้ยมึงไปนะ เอาเลยผู้ใหญ่
มึงใช่ไหมฮะมึงเหรอ
เฮ้ย ลุง
กรรมการต้องทำ เดี๋ยวถามจริงๆทำไมคุณมาเกะกะละลานงานวัดงานวา
มีอะไรทอง
เอ้าเขาก็กูนี่พ่อไม่เท่านี่ เดี๋ยวก่อน
ทำไม
มึงเด็ดพ่อกู
แล้วคุณไปทำเขาทำไมงานวัดงานวาอายเขา
ก็มันหาเรื่องกูอ่ะ
หาเรื่องยังไง
ก็เมื่อกี้กูลามกูจะไปเกี่ยวผู้หญิงไม่มีใครลามกับกูอ่ะ
พี่
เดี๋ยวก่อน
เมียมาหาพี่
โอ้โห
ไป
เฮ้ยเมียมึงอะไปดิเมียมึงอะ
เอ็น้องมันเรียกว่า
ที่รักจัดเลยดิ
เอ็น้อง
โอ้โหฟันสวยด้วยอ่ะ
ไปดัดฟันร้านไหน
คุยกัน
นางรำคนใหม่มาไม่ทันนะครับอยู่หมู่8
ไปดัดฟันร้านไหนเนี่ยฟันไม่เหลือเลย
ฟันยังไม่ครบเลยถ้าใครจะครบแกดอก
ดัดเอง
ให้ใครครับ
ขอเพลงเด้อ
ขอเพลง
เอามา100เดี๋ยวร้องให้ฟัง
เอามึงรู้ไหมใครน่ะนักร้องเนี่ยน่ะ
ใคร
สังทองสีใส
โอ้โหเขาตายตั้งนานแล้ว
โอ้ย ถ้ากูเป็นลมกูไม่พัดมาตรงนี้กูไปทางอื่น
สภาพนี้ว่าพายุแน่เลยเนี่ย
เมฆพายุมาชีวิตเหมือนกูเจอพี่น้อง
เพลงอะไรก็ไม่รู้ลมหมอยหมอย
มาคนเดียวคุ้มฝูงเลย เดี๋ยวก่อน
ฮะ
แล้ว หมายความว่า มึงไปโค้งนางรำนางรำไม่รำด้วย
เขาไม่รำกับกูว่าไอ้เนี่ยมันส่งเซ็กให้ผู้หญิงไม่ให้รำส่งซิกไม่ให้รำ
ซิกซิก เดี๋ยวก่อนที่มึงจะเหมาเนี่ยมึงประกาศบอกว่ากูลำมานา หลานหลวงลำพองคนเส้นใหญ่เส้นโต
ใช่
กูขอเหมาคนเดียวลำคนเดียวคนอื่นห้ามเกี่ยวถ้าคนไหนเกี่ยวเจ็บ แล้วหมาไหนจะกล้าลำมึงไอ้นาคนตี
ลุง
ยังไงกู
ฮะมึงอะหลายทีนะไอ้เวร ทุกวันเลยส้นตีนเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
มึงอย่าเก๋า
นิ่งๆก่อนพี่นิ่งๆก่อน
มึงอะอย่าเก๋า มึงอย่าเก๋าส้นตีนเลย
แล้วมึงหนีทำไม
มึงอะอย่าเก๋า
แล้วมึงหนีไปหาพ่อมึงน่ะโอ้ยโต
โอ้
หนามัน
ผมทะเลาะกับเด็กน้อย
อยาก จะเจอส้นตีนนัก
เจอคนตีนเรามึงจัด เฮ้ยมาดูกูอะไร
กูหาอะไรมึงก็เก่งเนี่ย
มึงก็รู้ว่ากูก็เต็มทีเพราะกู พี่แม่มึงตี
อ้าว
ไอ้ห่านี่เดี๋ยวใจเย็น
ๆทำไมมึงมีอะไร
ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กบ้านไร่
นี่
ทำไม
กูเบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลไปซ่า
เนี่ย